ไม่ยัง
แม่สิพาแหล่ไปใส่เดี๋ยวนี้
เอาแกงว่าตัวลืมยากะที่ภาพแปลยานี่
เอาตีแหล่ลืม
ตัวนี้จังลืมไว้แท้
แหล่ลืม
ป๊า ดกูเงือไทยเอาว่าบ่ได้กินยาบ่เป็นตะยูซื้อกาแฟให้หนูกินเนี่ยกินแล้วสามกระป๋องแล้วถ้าเช้ามาหนีว่าขาดยากินกาแฟแทนแม่เนาะ
แม่จะกินกาแฟแทนไว้ที่แม่ไอ้สัตว์เอาไปอยู่
ปานนั่นตี
จ้าเนี่ย
เอา
กันพวก
มันสิท่านฮอดบ้านบ่ล่ะเดี๋ยวนี้สิบ่เบิดลิ้นกาแฟก่อน
เอา เอากระสีแต่กาแฟจ้ะแม่อันนั้นจังว่าแหล่ลืมแหล่นึกว่าแม่นแม่สิพาแหล่ไปหยังแหล่ก็คือนี่ในใจยังเอ้แม่สิพาแหล่ไปหยังนอ แท้แท้ไปเอายาที่แม่
นี่ล่ะเพิ่นว่าเอาพี่บ้ามาอยู่น้ำมันยา
เอา
น้อยก็ว่าลืมยาน้อยก็ว่าลืมกินกาแฟน้อยก็ว่าลืมเคียงสำอาง ลืมอันนั้นแล้วก็ลืมอันนี้สิไปล่ำแท้ๆก็ลืมชุดนุ่งเจ้าของ
อ่า แม่มันยังดีนี่แหละบ่ลืมก่อนรับดิแม่เออแหละบ่ลืมก่อนรับจะเกียดิแม่
เอาเห็นว่าฮะลังเทียคือบ่จบ
<laughs> เอามันหลงเนาะ
อันนั้นหลง
หลงก็เบิ่นลืมติ
มันลืมสิหลง
เอาแหละบ่ลืมเนาะมันหลงเนาะ เอาแม่อีนัดมันสิไปหยังมันมาหยัง
เอา มันว่ามันสิอยากไปเบิ่งผัวมึงมาลอยขึ้นรถนะเอา
พอดีละถือโอกาสถือโอกาสไปเบิ่งผัวมึง
ยานี่ มันจังไดก็ค่อยสิกล้าไปเบิ่งผัวฉัน
เอา
เอาข้าเขามักน้ำเนาะ
อุ้ยจะมาเว้าตัวพี่ยาแต่ซ้ำนี่มันจะเอาไปกินเบิดแล้วจนมันเห็นหน้าผัวแหลมันสิบ่รอแหลไม่ผัวแหลไม่เฮ็ดคอนวอยอีกติล่ะพี่ยา
อุ้ย
เอามันมามันก็ได้เงินนำกันตัวเนาะ
ได้เงินเป็นหยังนี่นัดจะสิเอาไปเป็นผัวมันอีกแล้วแม่
เอาจังสีมึงเอามันใส่เบาไว้
นะ ฮะ
เอามันใส่เบาไว้
เอามันเออเฮ็ดจังไดล่ะแม่
บัดยามสิออกมาเห็นคนว่าจังเปิดเบาออกมา
ยามึงผัวเป็น
มันเห็นแล้วแล้วมึงเอาใส่เบาไว้อีก
เฮ็ดปานปานผัวเป็นกุจีใช่ไหม
เออ
มามาบอกคือจังผัวแหล่เป็นกุจีแต่แม่
เอามึงแพงเนาะมึงแพงหลายมึงก็ต้องเอาใส่เบาไว้ด้วย
เอา
เขากุจีจังได๋
ว่ามีใจยินหนัดเด้น่ะเด็กน้อยสองคนน่ะมาเฮ็ดหยังน่ะตะปูเปียวกับไม่หอมน่ะน่ะ
แต่สิไปเบิ่งผัวเพื่อกัน
อันนั้นเขาบ่เจียวดอกนั่น
ฮะ
เขาบ่เจียว
ว่าเกี่ยวจังไดแม่เธอ
เด็กพวกนี้เขาอยู่ในวัยเรียนเขาไม่ได้เป็นห่วงพวกนั้น
บ่แม่อุ้ย
มิแต่พวกเธอเป็นบ้าเป็นบอน้ำสากกระเบียเขาอยู่
อุ้ยจะสร้างแล้วตราบใดมันขึ้นซื้อว่าชะนี่อยู่แม่แม่บ่ไว้ใจมันเด้แม่
หยุดจะมาว่าหลานกูชะนี่คำนี้กูเสียใจที่สุด
เอา
หลานกูทั้งสวยทั้งสาว
บ่
ลา
ทั้งไหวอออมึงสิมาเอิญชะนี่บ่ได้
เอาเอิ้นหยังขนาด
แก้คำเว้าตาเดียวนี้ขอโทษ
โอ้เนี่ย จ้าขอโทษจ้ามันก็คือลิงอีหลีเนาะ
เดี๋ยว
มาเอิญชะนี่
ยา
ปัดโทษปัดโทษปัดโทษ
ชะนี่สวยกว่าริง
ผิดใจกูคักได้นี่
และแล้วบ่เอิ้นชะนี่ก็ได้ก็มันเกิดหนาคือลิงเนาะแม่
เว้าแบบนี้มันหุ้มห่อต่อหินกับหลานกูมึงรู้บ่
บ่แม่
อย่าลบเกียรติเป็นเด็ด้ขาด
โอ โอ้จ้าแม่ขอโทษจ้า มันก็สิบ่แลนมาเชียงแหลติแม่
จะเสียใจด้วยลูก จะเสียใจด้วยลูกชะนี่น่ะสวยกว่าริง
เข้าใจ
ตีโอ้บ่ให้ว่าเจนี่เนาะ
บ่อยว่าชะนี่
โอ้แหละบ่ให้ว่าสองคนเนาะแม่แล้ว
นางเอกน้อยอย่าง
โอ
นางเอกน้อย้
เดียว
แหละว่าอีนัดแม่
เออ
แหละว่าอีนัด
บอย
อืมคุณน่ะหยอกเล่นเฉยๆหรอก
กูจะกึ่งมึงลงรถเดี๋ยวนี้เด้อ
กูสิว่าเศร้ากูสิเศร้าผ้าไปเอาได้ยา
เออ
อ๋อแม่มันฉันบอกไปเอามันสิเป็นบ้าที่แม่
ย่านผัวเจ้าของแนมเขาบัดว่าเอิ้นเขาชะนี่ไว้ก่อนแล้วปาด
อืม
แม่
มาลวงข้องูเห่าเถอะ
ตั้งแต่ ตั้งแต่ซ้ำนี่ก็ลากกระเป๋าอ้อมบ้านอยู่แม่
เออ
เอามันลืมกินยาสิฉันหลงมองฉัน
มึงนี่ เอา จนว่าหลงกันกับพี่ตู่เนาะ พี่ตู่ลากกระเป๋าไปทางนั้น กูแนมน้ำก้นแม่นไผเวินเวินกระโปรงขาวๆแบบแยกมาทางนี้แม่นอีแหล่ลากกระเป๋าอยู่ทางนี้ ป้าดตกเดียวนี้พี่บ้ามาหลายเถอะ
แม่มันเป็นวันวิปโยคแม่อากาศเดินมันมีห้อนเปื้อนแปรแต่ขนาดแต่เว้นมันก็ยังเดินตรงหัวเฮาแม่เฮ็ดให้อากาศร้อนแม่
ว่าลากกระเป๋าแข่งกันอยู่รวยรวยอยู่ว่านี่แม่ โอ้
ศูนย์รวม
ย กูรถจะมาเสียจังไหนสิไปม่นพาใสมาอาบน้ำให้
อี เอา เอาบ่แม่อีตู่ก็ลืมยาคือกันจะแหล่สิแม่
บอกว่าเขาไม่ได้กินยา
อยากแล้วบ่ได้ถามมันแม่ อันนั้นมันเกินกินยาแล้วน่ะ
ตี
เขาบอกกินยาด้วย
หาฝรั่งให้มันอย่างเดียวอีน่ะ
โอ้ยพ่อแม่นมันไปหาแต่สิจอไปหาผัวฝรั่ง
นั่นแล้ว
ว้ายพ่อแม่นเลยแม่
เอามึงไปอยากได้ผัวฝรั่งรับเขาติ
เอา บอกว่าอยากเป็นอีตู่
เขามีผัวฝรั่งเป็นคนเลี้ยงในอันชาติอย่างมึงเอาผัวไทยเนี่ยเลี้ยงเขา
บอก ว่าอยากเป็นอีตู่
มันเอาผัวไทยมันเลี้ยงเขามันพอใจ เช้าโอนแรงโอนเย็นโอน
เคียงโอนพร้อมได้ไหม
โอนโอนโอนแม่เอ้ยแม่แต่งเพลงให้แล้วนะแม่
เที่ยงโอน
ผมว่าโอนกันนานนี้
เที่ยงอย่าง
เพลงหักผัวแห้งแม่แม่
นานอย่าง โอ้ย
เพลงหักผัวแห้ง
หักผัวหลาย
แม่น
โอ้
มาไกลลาย
พลาด ตายกระซัง
เอาอย่างก่อ
มันยังก็เพลงกีฬาบ้างอ่ะ
มักไอ้
น้องนี่มักแต่อายลายคากดอกอีลี ตามลีลาวดีนางมักเลวตานั้น ไก่สวรรค์สันฟ้า
สิไปเบิ่งเรียกว่าตามึงอยู่ดอก
นางขอตาปีนไปขอให้ได้เคียงคู่อายใจน้องบ่พันกลัว คือบ่แม่
เอาว่าไป
หัวใจนางสีห้อง ห้องนะมอบให้พี่
ห้องเดียวเขาก็สิเอาบ่วุ สี่ห้อง
มันคือจะว่าแหลกคือเสียงสูงใช่ไหม
ต่ออีกดูต่อจังเลย
ตราบจนเช้าชีวิต
เศร้า มันคืออัน ชะนีห้อง
เอา นี่แม่จะมาบอกฉันนี่กับแหล่เด้อ
เอาอันนั้นชะนี
มันเหยียดหยามหัวใจแหล่เด้อแม่
ชะนีที่โตชะนีที่มาห้องน่ะ
ตี
ชิงข้องนี่ยัง
โอ
อยู่ใน YouTube น่ะแม่ที่มัน้ ย่างก้มกุยก้มกุยแล้วมันห้องว้าวว้าวว้าว อะไรเสียงลำมึงเป็นอะไรล่ะ
เอามาว่าเป็นแต่หาผัวตื้มเนี่ยแม่
อ้าวเว้ยแต่แต่ซ้ำนี่ก็โอนยากโอนซ่าอยู่
ก็จะบอกคือเธอแหละนะเธอกันมีแต่ผัวคอนวอยเนาะ
เออ
แต่ว่าฉันปีหนานี่
เอาพวกนักดนตรีอยู่มีติ
ปีหนาแหละสิเปลี่ยนอยู่
เออ
เปลี่ยนเป็นผัวนักดนตรี แต่ว่าการผัวนักดนตรีมันใส่บ่ได้บ่ได้เรื่อง
เออ เออ
แหลก็สิเปลี่ยนคือกัน
เปลี่ยนเป็นหยัง
เออ
แหลสิมาเป็นลูกไผ่ยานี่ล่ะ
ยาไหนยาไหน
ยาแม่นี่ล่ะ
ว้า สิเป็นลูกไผ่
แต่ยิ้มมากกูกะย่านเขาเนี่ยเลย หน้ายิ้มมากคือพี่ปอบ
เอาแม่
ไปตาม
มาบอกขึ้นมาแหละจะไม่อยากของดิบแล้ว
นั่นเป็นปอบแล้วดิ
โอ้ย แค่แม่ได้ลูกไผ่รุ่นนี้บ่
มันหลายตัวแล้วดินั่น
ยากินปิงครับครับ
แม่อยากของดิบก็บ่แม่นแนวดิบแนวนั้นดอกแม่
อืม
กับอืมนะก็เข้าใจเลย ก็เข้าใจเลยว่าของดิบนั่นแม่
เอาบ่ได้
ภาษาของมึงเนาะแหละ
หากิน หากิน
จ้า
เอ้ย
หากินใส่บ่ได้สิมากิน
อาแม่แหละจะมาตื่นเตียงเฮาหาใจเหรอเหรอ
อ้าวก็เขาก็เดินทางมาเรื่อยๆตามถนนนี่ล่ะ
บ้านเธออยู่ใส่
มาคือ
และบ้านเธออยู่ใส่
ก็จะอยู่เฮียนน่ะตัว
โอ้ยก็มันลาอยู่อัน
เฮียนมึงน่ะล่ะอยู่ใส
อยู่
เอาก็อยู่หมองมันอยู่นั่นตัวแม่
โอ้ยอีปอบ มันสิรู้เรื่องบ่นี่
เอ้า
เอา
บ้านเธออยู่ใส่จังหวัดหยัง
ก็อยู่เฮียน
บ้านจังหวัดหยัง
เฮียนมันก็อยู่บ้านอีกคือเก่าล่ะ
โอ้
เอากระเป๋าลบไปรุ่นว่าอยู่นี่สิฮอดบ่
มันก็สิวนอยู่หั่น
โอ้ย
แต่ถามมาบ้านมันก็สิว่าอยู่เฮียนแต่ถามมาเฮียนมันก็สิว่าอยู่บ้านอีกคือเก่า
โอ้อันอันอันว่าอยู่ไสนั่นตี
เออ
โอ้อยู่รอโรงเรียน
โรงเรียนใสล่ะ
เอาโรงเรียนจะอยู่รอบ้านแหล่แม่แม่
มันก็บ่อยู่เลาะวัดอีห่ามันจะได้สุขของหันโลด
โรงเรียนอยู่รอบ้าน
โอเค
บ้านก็อยู่รอโรงเรียนอีกที
จ้า
สร้างประโยชน์คุ้ม
ฝากเพื่อนแม่
จ้าจังใดฝากพี่น้องเด้อจ้ามื้อนี้ยายแหล่สิพาไปเยี่ยมบ้านยายแหล่จ้ากับแม่แม่พาไปจ้าจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมเอากาแฟมาให้นะคะ